เรื่องย่อข้าเป็นเพียงสาวใช้ของท่านเท่านั้นหรือ อาอิงเป็นสาวใช้ส่วนตัวของฮูหยินหลินหนิงฮูหยินหลินหนิงเป็นภรรยาเอกของคหบดีผู้มั่งคั่งที่สุดในเมืองไปซามีนามว่าฟางไห่เขามีอนุหลายสิบคนทำให้ผู้เป็นภรรยาเอกเจ็บช้ำน้ำใจอยู่บ่อยครั้งแต่ทว่าฮูหยินหลินหนิงเป็นสตรีที่เชื่อฟังสามีถึงจะรักมากเจ็บมากแต่นางต้องยอมทน อีกเหตุผลเป็นเพราะตัวนางเองมีบุตรให้สามีไม่ได้ฮูหยินหลินหนิงรักและเอ็นดูอาอิงอย่างมากอาอิงเป็นเด็กสาววัย สิบหกถึงสิบแปด ปีที่ความจำเสื่อมนางมีหน้าตาผิวพรรณที่งดงามราวกับเทพธิดา นางเคารพฮูหยินหลินหนิงกับนายท่านฟางไห่เป็นผู้มีพระคุณที่เคยช่วยชีวิตและยังเปรียบเสมือนบิดามารดาคนหนึ่ง เมื่ออาอิงเลยวัยปักปิ่นมาไม่นานฟางไห่ขหบอดีผู้มั่งคั่งบอกกับฮูหยินหลินหนิงผู้เป็นภรรยาให้นำอาอิงมาเป็นอนุของเขาและเขาสัญญาต่อนางว่าถ้าได้อาอิงมาเขาจะไม่รับอนุที่ไหนอีกฮูหยินหลินหนิงถึงจะไม่เต็มใจนักแต่นางต้องทำตามคำของสามีให้อาอิงมาเป็นอนุดีกว่าให้เขารับอนุที่อื่นมาเพิ่ม อาอิงเมื่อรู้เรื่องนี้และถูกส่งตัวไปยังเรือนนอนของฟางไห่นางไม่ยอมเป็นอนุและไม่มีวันทำร้ายฮูหยินหลินหนิงที่มีพระคุณต่อนางถึงแม้ฮูหยินหลินหลิงจะยกมอบนางให้กับนายท่านฟางไห่เอง แต่นางก็รู้ดีว่าในใจลึกๆของฮูหยินหลินหนิงไม่ปรารถนาเช่นนี้อาอิงวิ่งหนีจากเรือนพักของฟางไห่ตรงออกประตูคฤหาสน์อันโออา นางสะดุดล้มลงอยู่เบื้องหน้าอาชาตัวใหญ่ของแม่ทัพหยวนเฮิงอาอิงจึงขอร้องให้เขาช่วยนาง ทันใดนั้นฮูหยินและนายท่านฟางไห่ก็วิ่งออกมาตามนางพวกเขาพูดเกลี้ยกล่อมอาอิงแต่อาอิงก็ยังปฏิเสธพลางจ้องไปยังแม่ทัพใหญ่ให้ช่วยนางชายหนุ่มจึงเอ่ยขึ้นว่าเขาช่วยนางไม่ได้เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเขาอาอิงจึงตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยววิ่งตรงไปยังสะพานใหญ่ก่อนจะกระโดดน้ำเพื่อหวังจะจบเรื่องนี้ อาอิงตื่นขึ้นมาอีกครั้งแล้วพบว่าตัวเองมาอยู่ที่จวนแม่ทัพใหญ่แล้วเขาช่วยนางไว้และรับมาเป็นสาวใช้ให้ทำงานอยู่เรือนหลังแม่ทัพใหญ่มีน้องชายบุญธรรมคนหนึ่งนามว่าซูจือและมีสหายเป็นบุตรชายในอำเภอเมืองไปซา พวกเขาทั้งสองมักพูดเกลี้ยกล่อมให้แม่ทัพมีสาวใช้อุ่นเตียงเพราะพวกเขาเห็นว่าแม่ทัพใหญ่คิดหมกมุ่นอยู่กับบการตามหาสตรีคู่มั่นที่หายตัวไปเมื่อห้าปีก่อนทุกครั้งเขามักปฏิเสธแต่ครั้งนี้เมื่อเห็นว่าซูจือจะรับอาอิงมาเป็นสาวใช้เองเขาจึงเรียกตัวอาอิงมาเป็นสาวใช้อุ่นเตียงของตนเองเสียก่อนโดยให้ซุนหลี่หญิงงามจากหอคณิกามาสอนให้นางเรียนรู้การปรนนิบัติเมื่อถึงวันที่นางต้องไปปรนนิบัติแม่ทัพใหญ่อาอิงอ้อนวอนขอร้องเขาว่าให้เขาหาสาวใช้คนอื่นแทนนางแต่ทว่าแม่ทัพหนุ่มไม่ฟังนางจึงเข้าหานางเองนางดึงดูดเขามากจน เขาไม่อาจหยุดยั้งอารมณ์ที่มีต่อนางได้ถึงแม้นางจะร่ำให้ไม่หยุด หลังจากคืนนั้นอาอิงก็ถูกเรียกมาปรนนิบัติเกือบทุกคืน จากนั้นต่อมาหนึ่งเดือนอาอิงปวดท้องอย่างรุนแรงหมอบอกว่าอาอิงแพ้ยาคุมที่กินเข้าไปแม่ทัพหนุ่มปรึกษาหมอว่าควรทำอย่างไรหมอชราเลยแนะนำให้ใช้วิธีธรรมชาติคือการหลั่งนอกแต่ทว่าวิธีนี้ก็เสี่ยงตั้งครรภ์อยู่แม่ทัพหนุ่มจึงใช้วิธีนี้กับอาอิงอาอิงเมื่อเห็นเป็นเช่นนี้จึงขอร้องเขาอีกครั้งว่าให้เขาหาสาวใช้อุ่นเตียงคนใหม่จะได้ไม่เสี่ยงที่นางจะตั้งครรภ์แต่ทว่าแม่ทัพหนุ่มกลับตอบปฏิเสธเขาบอกว่าถ้านางตั้งครรภ์จริงเขาจะเอาเด็กออก มีอยู่วันหนึ่งเจียงฮวาบุตรสาวในอำเภอผู้เป็นน้องสาวของเจียงเสินเข้ามาในจวนแม่ทัพเพื่อมาเอาเรื่องกับอาอิงเพราะนางแอบชอบและตามตื้ออาแม่ทัพหนุ่มอยู่นางไม่พอใจที่อาอิงมาเป็นสาวใช้อุ่นเตียงของเขาจนซูจือเข้ามาช่วยห้ามไว้และแม่ทัพหนุ่มก็กลับมาจากค่ายทหารพอดีหลายวันต่อมาระหว่างที่อาอิงกำลังนั่งฝนหมึกให้กับท่านแม่ทัพหนุ่มหานเฉินบุรุษรูปงามที่เป็นญาติห่างๆทางฝ่ายมารดาของแม่ทัพหนุ่มเดินเข้ามาพร้อมกับบุตรชายตัวน้อยวัยห้าหนาวแม่ทัพหนุ่มจึงให้อาอิงพาเด็กน้อยออกไปข้างนอกหานเฉินถูกตาต้องใจอาอิงในครั้งแรก ก็ที่เห็นหานหลงเด็กชายวัยห้าขวบพาอาอิงไปฝึกกระบี่ไม้ในลานฝึกของแม่ทัพหนุ่มผู้เป็นลุงแม่ทัพหนุ่มมาเห็นเข้าจึงได้ตำหนิพวกนางไป คืนนี้แม่ทัพหนุ่มก็เรียกนางมาปรนนิบัติอย่างเช่นทุกครั้งแต่ทว่าวันนี้เขากลับใช้ผ้าบางมัดปิดปากของนางไว้ไม่แน่นไม่หลวมจนเกินไปเพราะเขากลัวว่าตนจะอดใจไม่ไหวเผลอจุมพิตที่ริมฝีปากของนางเพราะเขาตั้งใจว่าปากเรียวของเขาจะมอบให้หญิงที่รักเท่านั้น วันหนึ่งหานเฉินมาที่จวนแม่ทัพและขออนุญาตแม่ทัพหนุ่มพาอาอิงไปเดินตลาดเพื่อช่วยเขาซื้อของให้ผู้เป็นมารดาเพราะเป็นวันเกิดของนางหานเฉินยังพาอาอิงไปที่ร้านขนมของผู้เป็นมารดาและได้ขนมดอกท้อกลับมาด้วยอาอิงกลับจวนมาเกือบเย็นทำให้แม่ทัพหนุ่มรู้สึกไม่พอใจจึงสั่งให้อาอิงไปเก็บหน่อไม้บนเขามาทำอาหารให้ตนกิน เช้าวันต่อมาอาอิงขึ้นเขาไปเก็บหน่อไม้ตัวคนเดียวแต่ระหว่างเดินผ่านตลาดก็เจอเข้ากับเจียงฮวา นางพาพวกคุณหนูมาหาเรื่องอาอิงและสั่งสาวใช้ปลาผักเน่ากับไข่สดใส่อาอิงครั้งนี้ซูจือก็มาช่วยไว้ได้อีกครั้งอาอิงจึงวิ่งหนีออกมาและตรงขึ้นเขาด้วยความเป็นคนขี้หลงขี้ลืมจึงทำสัญลักษณ์กากบาทที่ต้นไม้ไว้ระหว่างที่อาอิงขุดหน่อไม้อยู่ฝนก็ดันตกลงมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย นางจึงวิ่งหาที่หลบฝนแต่มารู้ตัวอีกทีตัวเองก็หลงทางซะแล้ว นางจึงหลบฝนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่และเผลอนอนหลับไปตื่นมาอีกทีท้องฟ้าก็เริ่มมืดแล้ว อาอิงเห็นว่าฝนเริ่มซาลงจึงลุกเดินต่อไประหว่างนั้นก็ได้ยินเสียงเสือคำรามยิ่งเพิ่มความกลัวให้นางด้านแม่ทัพหนุ่มที่เพิ่งกลับมาถึงจวนเมื่อรู้ว่าอาอิงยังไม่กลับมาจึงรีบขี่ม้าไปตามหานาง เมื่อเจออาอิงแล้วแม่ทัพหนุ่มเห็นว่าท้องฟ้ามืดแล้วจึงพานางมาพักยังกระท่อมไม้เล็กๆที่เขาสร้างขึ้นเพื่อไว้พักผ่อนบริเวณรอบๆรายล้อมไปด้วยต้นท้อที่กำลังออกดอกบานสะพรั่งแม่ทัพหนุ่มเอาเสื้อผ้าของตัวเองให้อาอิงเปลี่ยนและบอกให้นางไปนอนที่เก้าอี้ยาวส่วนเขาจะนอนที่เตียงใหญ่พอตกดึกมาอาอิงเป็นไข้แม่ทัพหนุ่มจึงคอยเช็ดตัวและป้อนยาให้นางพอตกเช้ามาอาอิงไม่มีไข้แล้ว นางเดินออกไปนอกกระท่อมเห็นดอกท้อสีชมพูบานสะพรั่งก็ถูกใจไม่น้อยอาอิงเห็นลูกท้อออกผลจึงแปลกใจเพราะตอนนี้เป็นช่วงวสันตฤดูแต่ลูกท้อจะออกช่วงคิมหันตฤดูทันใดนั้นอาอิงก็โดนหนอนบุ้งมาเกาะที่ลำคอนางจึงปัดออกแม่ทัพหนุ่มทานยาให้นางจากนั้นคนทั้งสองก็ร่วมรักกันแต่ครั้งนี้ทั้งสองดึงดูดกันกว่าปกติจนทำให้แม่ทัพหนุ่มทนไม่ไหวหลังในอาอิงบอกว่านางจะกินยาคุมให้แม่ทัพหนุ่มจึงบอกว่าไม่ต้องกินแค่ครั้งเดียวคงไม่ทันท้อง หลังจากนั้นคนทั้งสองก็กลับจวน แม่ทัพใหญ่ต้องเข้าไปยังเมืองหลวงเพื่อร่วมประชุมใหญ่เลยแวะไปหาหลิวฮูหยินมารดาของคุณหนูหลิวซูซินผู้เป็นคู่มั่นที่หายตัวไปของเขาหลิวฮูหยินถูกวางยาพิษให้กลายเป็นคนอัมพฤกษ์อัมพาตพูดไม่ได้แม่ทัพใหญ่ส่งหมอดีมารักษาให้จนตอนนี้นางเริ่มเดินเองได้แล้วแต่ยังพูดไม่ได้ ด้านคุณหนูเจียงฮวาวันนี้มาที่จวนแม่ทัพซูจื่อที่เห็นนางจึงเดินเข้ามาต่อว่าคิดว่านางจะมาหาเรื่องอาอิง แต่กลับไม่เป็นอย่างที่เขาคิดเจียงฮวาชวนซูจื่อไปดื่มสุราเพื่อย้อมใจหลังจากที่นางโดนแม่ทัพหนุ่มต่อว่าเรื่องที่นางมารังแกอาอิง หลังจากคืนนั้นนายอำเภอเจียงมาโวยวายที่จวนแม่ทัพบอกว่าให้ซูจื่อรับผิดชอบเจียงฮวาบุตรสาวตนเมื่อคืนทั้งสองเมามากจึงแอบทำผิดจารีตประเพณีร่วมรักกันซูจื่อยินดีรับผิดชอบคุณหนูเจียงฮวาเพราะเขาเองก็มีใจให้นางอยู่แล้ว ส่วนหานเฉินเองก็มาบอกอาอิงว่าอีกไม่นานเขาจะย้ายไปยังเมืองชิงหลงเพื่อรับตำแหน่งในอำเภอ เมื่อแม่ทัพหนุ่มกลับมาจากเมืองหลวงก็เรียกอาอิงมาปรนนิบัติดังเช่น เคยหลายเดือนต่อมาอาอิงรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวจึงไปโรงหมอเพื่อตรวจหมอบอกว่านางกำลังตั้งครรภ์ นางรู้สึกไม่สบายใจกลัวว่าถ้าแม่ทัพรู้จะให้นางเอาเด็กออก นางจึงปิดเรื่องนี้ไว้ วันหนึ่งแม่ทัพหนุ่มพาหญิงสาวหน้าตางดงามแต่มีรอยแผลเป็นบนใบหน้าข้างขวามาที่จวนบ่าวรับใช้ต่างซุบซิบบอกว่าหญิงสาวผู้นี้คือคุณหนูหลิวซูซินคู่มั่นของแม่ทัพใหญ่ที่หายตัวไป ก่อนหน้านี้อาอิงก็พอรู้อยู่แล้วว่าแม่ทัพหนุ่มมีหญิงในดวงใจและกำลังตามหานางอย่างไม่ยอมแพ้มาวันนี้ความพยายามของเขาก็เป็นจริงอาอิงเสียใจมากแต่ต้องเก็บซ่อนมันไว้ หลังจากวันนั้นแม่ทัพหนุ่มก็ไม่เรียกให้อาอิงไปปรนนิบัติอีกเลยจนวันหนึ่งเขาเรียกให้นางไปหาแล้วบอกว่าจะยกนางให้แต่งกับหานเฉินนอเพราะหานเฉินชอบพอนางและเคยเอ่ยปากขอนางไว้ถ้าเขาไม่ต้องการนางแล้วแม่ทัพหนุ่มเห็นว่าหานเฉินเป็นคนดีและเพิ่งได้รับตำแหน่งเป็นนายอำเภอจึงรับคำให้นางแต่งกับหานเฉิน เพราะอีกไม่นานเขาเองก็จะย้ายไปดูแลค่ายทหารที่เมืองหลวงตามคำสั่งของฮ่องเต้ อาอิงยินดีทำตามคำสั่งเขาถึงแม้ในใจจะไม่เต็มใจ แม่ทัพหนุ่มให้คนไปส่งอาอิงที่เมืองไปซาระหว่างทางนางพักกินอาหารที่โรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งระหว่างที่นางกินอาหารอยู่ก็มีหญิงวัยกลางคนเป็นเสี่ยวเออในร้านทำน้ำแกงร้อนหกใส่เสื้อขาวองค์อาอิงทางด้านหลังอาอิงจึงเดินขึ้นไปเปลี่ยนชุดหญิงวัยกลางคนผู้นั้นจึงตามไปเพื่อจะทานยาให้นางเมื่อเปิดเสื้อออกก็เผยให้เห็นปานแดงรูปพระจันทร์เสี่ยวบนไหล่หลังข้างขวาและกลางหลังหลังจากนั้นอาอิงจึงออกเดินทางต่อแต่ทว่าหญิงวัยกลางคนกลับขอตามไปด้วยโดยอ้างว่าจะไปเมืองไปซาเช่นกัน แต่ทว่านางไม่รู้เส้นทางและไม่มีเงินติดตัวอาอิงเลยใจดีให้นางไปด้วยก่อนถึงเมืองไปซาอีกไม่กี่ลี้อาอิงและคนของแม่ทัพหนุ่มที่มาส่งตัดสิน ใจนั่งพักมาก่อนหญิงวัยกลางคนผู้นั้นจึงใช้โอกาสนี้หลอกล่อพาอาอิงไปยังที่ลับสายตาของคนของแม่ทัพหนุ่มบอกว่าจะพาไปล้างหน้าล้างตาที่ลำธารใกล้ๆนี้ระหว่างที่อาอิงกำลังล้างหน้าอยู่ๆวัยกลางคนผู้นั้นก็กำลังง้างมีดเล่มเล็กหวังจะแทงอาอิงจากทางด้านหลังแต่ทว่าอาอิงหันกลับมาและหลบได้ทัน นางวิ่งหนีหญิงวัยกลางคนไปตามริมลำธารจนสะดุดล้มหัวฟาดกับโขดหินหญิงวัยกลางคนจึงเผยยิ้มและง้างมีดหวังจะแทงอาอิงอีกครั้งแต่ครั้งนี้มีจอมยุทธหญิงมาช่วยไว้ทันจอมยุทธหญิงจับตัวหญิงวัยกลางคนไว้และรีบมาช่วยอาอิงจอมยุทธหญิงพาอาอิงกับหญิงวัยกลางคนมาที่วัดร้างนางรักษาบาดแผลบนศีรษะให้กับอาอิงและมัดหญิงวัยกลางคนไว้กับเสา ตอนนี้อาอิงความจำที่หายไปกลับมาแล้ว นางยังจำได้ว่าหญิงวัยกลางคนผู้นี้แท้จริงแล้วเป็นอนุจางลี่ของบิดาตน ด้านแม่ทัพใหญ่เดินทางกลับมาถึงเมืองหลวงก็ไปเยี่ยมหลิวฮูหยินในทันทีตอนนี้หลิวฮูหยินพูดได้แล้วทั้งสองพูดคุยกันอยู่ครู่ใหญ่พูดถึงซูจือว่าเป็นอย่างไรบ้างซูจือที่เข้ามาได้ยินก็ได้รู้ความจริงว่าแท้จริงแล้วเขาเป็นพี่น้องฝาแฝดกับคุณหนูซูซินบุตรของหลิวฮูหยินเมื่อตอนเขาได้สามขวบเขาถูกวางยาพิษหลิวฮูหยินรู้ว่าในจวนมีคนคิดปองร้ายอยู่และคิดว่าถ้าให้ซูจืออยู่ที่จวนนี้เขาต้องโดนทำร้ายอีกจึงขอร้องให้หยวนฮูหยินผู้เป็นมารดาของแม่ทัพหนุ่มรับซูจือมาเป็นบุตรบุญธรรมและปิดบังเรื่องนี้ไว้ไม่ให้ใครรู้ทุกคนใน จวนต่างเข้าใจว่าคุณชายซูจือได้ตายจากไปแล้วเหลือเพียงคุณหนูซูซิน หลิวฮูหยินยังบอกแม่ทัพหนุ่มอีกว่าซูซินนางมีปานแดงที่หลังสองจุดเป็นรูปพระจันทร์เสียวที่หลังไหล่ขวาและกลางหลังเมื่อแม่ทัพหนุ่มได้ยินเช่นนั้นก็แทบล้มทั้งยืนที่แท้อาอิงก็คือซูซินมาโดยตลอดทันใดนั้นคนของแม่ทัพใหญ่ก็มารายงานว่าอาอิงหายตัวไประหว่างทางไปเมืองไปซาแม่ทัพหนุ่มจึงรีบพุ่งตัวออกไปตามหานาง อาอิงตัดสินใจกลับมายังเมืองหลวงเพื่อกลับมาหาผู้เป็นบิดามารดาและพาอนุจางลี่กลับมาด้วยเพื่อส่งให้ทางการ อาอิงบอกกับผู้เป็นบิดามารดาว่านางได้ฮูหยินหลินหนิงช่วยไว้และฟางไห่สามีของนางช่วยพาหมอเทวดามารักษาบาดแผลบนใบหน้าให้หายสนิทเพื่อหวังจะให้นางมาเป็นอนุ ส่วนด้านฮูหยินหลินหนิงหลังจากเกิดเรื่องราวในวันนั้นไม่นานนางก็มาบวชชีที่อารามชิงหัว ด้านแม่ทัพใหญ่ที่ออกตามหาอาอิงไม่พบจึงตัดสินใจกลับมาเมืองหลวงอีกครั้งทั้งสองเจอหน้ากันก่อนที่จะเผยยิ้มให้กัน จบ